สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Siam WarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่จุดแตกหักครั้งสำคัญระหว่างเนโตและรัสเซียในปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อความตึงเครียดในยุโรปพุ่งขึ้นจนหลายประเทศเริ่มจับตามองสถานการณ์ด้วยความหวั่นเกรงขณะที่เนโตเดินหน้าส่งกำลังเสริมและอุปกรณ์ป้องกันขั้นสูงเข้าสู่ยุโรปตะวันออกรัสเซียเองก็ประกาศเส้นแดงใหม่และเคลื่อนย้ายกำลังพลจำนวนมากไปยังเขตชายแดนเพื่อแสดงพลังตอบโต้ทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็น เห็นสนามแข่งขันเชิงอำนาจที่ร้อนแรงที่สุดในรอบหลายปีหลายประเทศในยุโรปเริ่มมีการเตรียมพร้อมรับภาวะฉุกเฉินตั้งแต่การซ้อมรับมือภัยคุกคามมิสไซล์การเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศไปจนถึงการจัดการปัญหาพลังงานที่อาจเกิดขึ้นหากความขัดแย้งลุกลามการแลกข้อความข่มขู่ทางการทูตระหว่างผู้นำทั้งสองฝ่ายทำให้สถานการณ์ยิ่งร้อนแรงขึ้นและยังไม่มีสัญญาณของการถอยหลังการเคลื่อนไหวของกองกำลังทางอากาศเรือรบและหน่วยรบพิเศษทั้งสองฝ่ายยิ่งทำให้ยุโรปถูกปกคลุมด้วยความตึงเครียดที่สามารถปะทุเป็นการปะทะได้ทุกเมื่อความเป็นไปได้ ข้อของการเผชิญหน้าครั้งใหญ่กำลังกลายเป็นประเด็นที่ทั่วโลกจับตาและปี สองพันยี่สิบห้า กำลังถูกมองว่าเป็นปีที่อาจเปลี่ยนแปลงเสถียรภาพของยุโรปอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความขัดแย้งระหว่างเนโตและรัสเซียที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า เป็นผลจากหลายปัจจัยที่ซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับการขยายอำนาจทางทหารการเสริมกำลังของทั้งสองฝ่ายและการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ในยุโรปตะวันออกความตึงเครียดเริ่มสะสมมาตั้งแต่รัสเซียแสดงความไม่พอใจต่อการขยายบทบาทของเนโตเข้าสู่พื้นที่ใกล้พรมแดนของตนเองโดยเฉพาะประเทศในยุโรปตะวันออกหลายแห่งที่เข้าร่วมกิจกรรมทางทหารหรือขอรับการสนับสนุนด้านอาวุธจากเนโตทำให้มอสโกมองว่ามีการคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของชาติรัสเซียเริ่มปรับปรุงกำลังพลและอาวุธ บริเวณชายแดนอย่างต่อเนื่องทั้งการเสริมกำลังทหารบกการปรับประสิทธิภาพระบบป้องกันภัยทางอากาศและการส่งกองกำลังพิเศษเพื่อเพิ่มความพร้อมในการตอบโต้ทันทีเมื่อเนโตรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวเหล่านี้จึงตอบสนองด้วยการเพิ่มกำลังทหารในพื้นที่ยุโรปตะวันออกทั้งในรูปแบบของการฝึกซ้อมและการปรับปรุงอุปกรณ์ทางทหารการส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ขั้นสูงเข้ามาใกล้พรมแดนรัสเซียเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายกำลังสร้างสมดุลกำลังแบบตรงกันข้ามและไม่มีใครยอมถอย นอกจากการเคลื่อนกำลังทางทหารแล้วความขัดแย้งระหว่างเนโตและรัสเซียยังซับซ้อนด้วยการดำเนินปฏิบัติการข่าวกรองอย่างต่อเนื่องการสอดแนมและการสืบข้อมูลถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายใช้ในการประเมินจุดแข็งและจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองทำให้เนโตสามารถวางแผนการปรับกำลังและเตรียมการซ้อมรบเพื่อรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วขณะเดียวกันรัสเซียก็ใช้ระบบข่าวกรองเพื่อระบุท่าทีและความเคลื่อนไหวของกองกำลังเนโตการเก็บข้อมูลเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายสามารถ ถ้าปรับยุทธวิธีได้อย่างแม่นยำความต่อเนื่องในการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์สถานการณ์ทำให้เกิดการตอบสนองที่รวดเร็วและซับซ้อนซึ่งสะท้อนถึงการแข่งขันด้านยุทธศาสตร์และการรักษาผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สูงมาก สถานการณ์ในยุโรปตะวันออกกลายเป็นสนามแข่งขันเชิงอำนาจที่ร้อนแรงที่สุดในรอบหลายปีความตึงเครียดนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงชายแดนแต่มีผลกระทบไปยังประชาชนและเศรษฐกิจของหลายประเทศการเสริมกำลังของเนโตและรัสเซียทำให้เกิดความหวาดกลัวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการปะทะในระดับกว้างซึ่งหากเกิดขึ้นจะส่งผลต่อการขนส่งพลังงานการค้าและการลงทุนในภูมิภาคการเตรียมความพร้อมรับมือความขัดแย้งไม่ได้จำกัดอยู่เพียงกองทัพแต่รวมถึงรัฐบาลท้องถิ่นการวางแผนบริหารวิกฤตการจัดสรรทรัพยากรฉุกเฉินและการสื่อสารกับประชาชนเพื่อไอ ข้อเข้าใจถึงความเสี่ยงและมาตรการป้องกันการเตรียมความพร้อมนี้สะท้อนถึงความรุนแรงและความจริงจังของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในระดับยุทธศาสตร์เนโตได้เพิ่มความเข้มงวดในการซ้อมรบการวางกำลังทหารและการจัดอาวุธที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามจากรัสเซียได้ทันทีการซ้อมรบเหล่านี้ไม่เพียงแค่เป็นการแสดงศักยภาพต่อรัสเซียเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกประเทศยุโรปตะวันออกที่อาจรู้สึกไม่ปลอดภัยจากความเคลื่อนไหวของรัสเซียการมีท่าทีที่เข้มแข็งและพร้อมตอบโต้ทุกสถานการณ์ช่วยลดความกังวลของประชาชนในพื้นที่และแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเนโตในการรักษาสมดุลทางยุทธศาสตร์การปรับปรุงระบบอาวุธปรับตำแหน่งหน่วยรบและเสริม อุปกรณ์ป้องกันภัยทางอากาศถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยสร้างความมั่นคงให้กับภูมิภาค รัสเซียเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยต่อความเคลื่อนไหวของเนโตการปรับกำลังทหารในพื้นที่ชายแดนการส่งกองกำลังเสริมและการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ล้วนเป็นการตอบสนองที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างความมั่นคงและป้องกันไม่ให้เนโตขยายอิทธิพลเข้าใกล้เขตแดนการเสริมความเข้มแข็งของระบบป้องกันภัยทางอากาศการติดตั้งเรดาร์และระบบเตือนภัยใหม่และการจัดกำลังพลสำรองถือเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ที่มอสโกใช้เพื่อแสดงศักยภาพในการป้องกันตนเองขณะเดียวกันการเคลื่อนไหวเหล่านี้ยังส่งสัญญาณไปยังเนโตและประเทศตะวันตกว่ารัสเซียพร้อมตอบโต้ และไม่ยอมให้เกิดการคุกคามต่อความมั่นคงของตน การเสริมกำลังและความเคลื่อนไหวเชิงข่าวกรองทั้งสองฝ่ายยังส่งผลต่อภูมิรัฐศาสตร์ในระดับสากลหลายประเทศที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะความผิดพลาดหรือการตีความผิดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดและความขัดแย้งลุกลามไปยังภูมิภาคอื่นการเคลื่อนไหวของเนโตและรัสเซียยังสะท้อนถึงการปรับตัวของชาติยักษ์ใหญ่ในการรักษาอิทธิพลและความมั่นคงของตนทั้งในเชิงทหารการเมืองและเศรษฐกิจ เมื่อพิจารณารวมทั้งหมดความขัดแย้งระหว่างเนโตและรัสเซียในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เพียงเรื่องของการปรับกำลังทหารหรือการซ้อมรบแต่เป็นการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติการเมืองระหว่างประเทศและเสถียรภาพของภูมิภาคยุโรปตะวันออกความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นนี้สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดการวิเคราะห์เชิงลึกและการเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจบานปลายเป็นความขัดแย้งในระดับที่ใหญ่กว่าเดิม การประกาศเส้นแดงใหม่ของรัสเซียเพื่อตอบโต้การขยายบทบาทของเนโตในยุโรปตะวันออกเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตึงเครียดอย่างมากต่อภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคในปี สองพันยี่สิบห้า เส้นแดงนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแสดงท่าทีเชิงสัญลักษณ์แต่เป็นการกำหนดขอบเขตและแนวทางที่รัสเซียมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใกล้พรมแดนของตนเองการประกาศดังกล่าวสะท้อนถึงความกังวลของมอสโกต่อการขยายอำนาจทางทหารของเนโตซึ่งหลายประเทศในยุโรปตะวันออกได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมการส่งกำลังเสริมและการติดตั้งระบบอาวุธขั้นสูง งงจากเนโตเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตนเองการเคลื่อนไหวเหล่านี้ถือเป็นสัญญาณที่รัสเซียมองว่าเป็นการคุกคามโดยตรงและทำให้จำเป็นต้องกำหนดเส้นแดงเพื่อป้องกันไม่ให้เนโตขยายอิทธิพลใกล้เขตแดน เส้นแดงที่รัสเซียประกาศครอบคลุมหลายด้านทั้งการเคลื่อนกำลังทหารการติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์การสร้างฐานทัพและการควบคุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญการเคลื่อนไหวนี้ทำให้เนโตต้องระมัดระวังในการปรับตำแหน่งหน่วยรบและการส่งอุปกรณ์ทางทหารเข้าไปยังยุโรปตะวันออกเนื่องจากหากละเมิดเส้นแดงดังกล่าวอาจก่อให้เกิดปฏิกิริยาทางทหารทันทีจากรัสเซียการประกาศเส้นแดงยังส่งผลให้หลายประเทศสมาชิกเนโตต้องทบทวนยุทธศาสตร์และกำลังสนับสนุนเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์และลดความเสี่ยงของความขัดแย้งที่อาจลุกลามเส้นแดงนี้จะ จึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่รัสเซียใช้เพื่อควบคุมสถานการณ์และรักษาผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ของตนเอง ผลกระทบจากเส้นแดงของรัสเซียไม่จำกัดอยู่เพียงการเคลื่อนกำลังทหารเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการดำเนินนโยบายทางการทูตและเศรษฐกิจอีกด้วยการประกาศเส้นแดงทำให้เนโตต้องระมัดระวังในการวางแผนการฝึกซ้อมทางทหารการจัดกำลังเสริมและการส่งอาวุธขั้นสูงไปยังประเทศสมาชิกที่อยู่ใกล้พรมแดนการละเมิดเส้นแดงอาจนำไปสู่การตอบโต้ทางทหารทันทีซึ่งทำให้เนโตต้องคำนวณความเสี่ยงอย่างรอบคอบการประกาศเส้นแดงยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอื่นๆในยุโรปเพราะทุกชาติต้องประเมินสถานการณ์ว่าเส้นแดงนี้หมายถึงอะไรและมีผลกระทบณความมั่นคงของตนอย่างไรความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เรื่องภายในรัสเซียเพียงอย่างเดียวแต่กลายเป็นปัญหาระดับภูมิภาคที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกเนโตและประเทศใกล้เคียง เส้นแดงของรัสเซียยังสะท้อนถึงความตั้งใจในการสร้างอิทธิพลเชิงภูมิรัฐศาสตร์การกำหนดพื้นที่หวงห้ามและเขตอำนาจของตนช่วยให้รัสเซียสามารถควบคุมความเคลื่อนไหวของเนโตในภูมิภาคตะวันออกของยุโรปได้อย่างมีประสิทธิภาพการเสริมกำลังทหารการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศและการจัดกำลังสำรองเป็นเครื่องมือที่รัสเซียใช้เพื่อแสดงศักยภาพและป้องกันไม่ให้เนโตขยายอำนาจเข้ามาใกล้พรมแดนเส้นแดงยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนต่อชาติสมาชิกเนโตและพันธมิตรของรัสเซียว่ามอสโกพร้อมที่จะตอบโต้ทุกการเคลื่อนไหวที่ละเมิดขอบเขตที่ตนก มนด นอกจากนี้เส้นแดงยังสร้างแรงกดดันเชิงจิตวิทยาต่อทั้งเนโตและประเทศในยุโรปตะวันออกการที่รัสเซียประกาศเส้นแดงอย่างชัดเจนทำให้เนโตต้องระมัดระวังมากขึ้นในการดำเนินการทุกขั้นตอนทั้งการฝึกซ้อมการเคลื่อนกำลังการติดตั้งระบบอาวุธและการซ้อมรบในพื้นที่ใกล้พรมแดนความไม่แน่นอนและความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นทำให้สมาชิกเนโตต้องสร้างยุทธศาสตร์รองรับเพื่อป้องกันการตอบโต้ที่อาจเกิดขึ้นอย่างฉับพลันเส้นแดงจึงไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดเชิงทหารแต่กลายเป็นปัจจัยที่กำหนดทิศทางการเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ของภูมิภาคทั้งหมด ในมิติทางการทูตเส้นแดงของรัสเซียส่งผลให้เนโตต้องปรับวิธีการเจรจาการสร้างพันธมิตรและการจัดการกับความขัดแย้งที่อาจลุกลามการละเมิดเส้นแดงอาจสร้างแรงกดดันทางการทูตและเศรษฐกิจอย่างมากทั้งนี้ประเทศสมาชิกเนโตต้องประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดที่อาจนำไปสู่การปะทะครั้งใหญ่การประกาศเส้นแดงทำให้เกิดการคำนวณความเสี่ยงอย่างละเอียดทั้งในด้านการทหารการเมืองและเศรษฐกิจโดยทุกฝ่ายต้องวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรอบด้านเพื่อรักษาสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์และป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งบานปลาย เส้นแดงของรัสเซียยังมีผลต่อการตัดสินใจของประเทศยุโรปอื่นๆที่อยู่ในระยะใกล้หรือเกี่ยวข้องกับเนโตความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงการพึ่งพาพลังงานและการป้องกันภัยทางทหารทำให้หลายประเทศต้องเสริมความเข้มแข็งด้านความมั่นคงของตนเองการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศการซ้อมรบและการเตรียมกำลังพลฉุกเฉินเป็นสิ่งที่หลายประเทศนำมาปรับใช้เพื่อรับมือกับความเป็นไปได้ที่เส้นแดงอาจนำไปสู่ความขัดแย้งโดยตรง เมื่อรวมทุกปัจจัยการประกาศเส้นแดงของรัสเซียไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ทางการทหารแต่เป็นการกำหนดขอบเขตยุทธศาสตร์ที่มีผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ทั้งหมดของยุโรปตะวันออกเส้นแดงนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของรัสเซียในการป้องกันอิทธิพลของเนโตและรักษาผลประโยชน์ของตนในภูมิภาคขณะเดียวกันก็สร้างแรงกดดันต่อเนโตและประเทศสมาชิกให้ระมัดระวังทุกการเคลื่อนไหวทั้งในด้านทหารการทูตและเศรษฐกิจทำให้ความตึงเครียดระหว่างสองฝ่ายพุ่งสูงขึ้นและกลายเป็นประเด็นที่ทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิด หลายประเทศในยุโรปเริ่มเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินเนื่องจากความตึงเครียดระหว่างเนโตและรัสเซียในปี สองพันยี่สิบห้า พัฒนาการเหล่านี้สะท้อนถึงความตระหนักของรัฐบาลต่อภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากการเผชิญหน้าเชิงทหารในภูมิภาคการเตรียมความพร้อมไม่ได้จำกัดเพียงการเสริมกำลังทางทหารแต่รวมถึงการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์การจัดการทรัพยากรสำคัญและการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพลถือเป็นหัวใจสำคัญหลายประเทศเริ่มฝึกซ้อมกองกำลังสำรองเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกทหารประจำการและปรับยุทธวิธีการปฏิบัติ การให้เข้ากับสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นการฝึกซ้อมเหล่านี้ครอบคลุมการป้องกันภัยทางอากาศการควบคุมการจราจรทางยุทธศาสตร์การรักษาพื้นที่สำคัญและการซ้อมรับมือภัยคุกคามจากกองกำลังพิเศษการเตรียมความพร้อมแบบบูรณาการนี้ช่วยให้ประเทศยุโรปสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นอกจากการฝึกซ้อมกำลังพลแล้วการเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศและระบบตรวจจับถือเป็นส่วนสำคัญที่หลายประเทศให้ความสำคัญการติดตั้งเรดาร์ขั้นสูงระบบต่อต้านอากาศยานและเทคโนโลยีตรวจจับภัยคุกคามอื่นๆถูกเร่งดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงจากการโจมตีทางอากาศหรือโดรนที่อาจเกิดขึ้นการปรับปรุงระบบป้องกันเหล่านี้ไม่เพียงแต่ปกป้องฐานทัพหรือเมืองสำคัญแต่ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนและพันธมิตรในภูมิภาคการสร้างความพร้อมด้านเทคโนโลยีและระบบตรวจจับทำให้ประเทศยุโรปสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของกองกำลังรัสเซียแอร์ และเตรียมการตอบสนองได้ทันเวลาการลงทุนด้านเทคโนโลยีเหล่านี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการรักษาความมั่นคงและความเป็นอิสระในยุโรปตะวันออก ในมิติของพลังงานหลายประเทศเริ่มวางแผนรับมือกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นต่อการจัดหาพลังงานเนื่องจากความตึงเครียดระหว่างเนโตและรัสเซียอาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกก๊าซและน้ำมันรัสเซียที่หลายประเทศในยุโรปพึ่งพาการเตรียมความพร้อมด้านพลังงานรวมถึงการสำรองแหล่งพลังงานทางเลือกการจัดเก็บเชื้อเพลิงสำรองและการวางแผนเส้นทางการจัดส่งพลังงานใหม่เพื่อลดความเสี่ยงต่อการขาดแคลนในช่วงวิกฤตการจัดการด้านพลังงานเชิงรุกนี้เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ความมั่นคงโดยรวมซึ่งช่วยให้ประเทศยุโรปสามารถรักษาความมั่นคงด้านเอ เศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตของประชาชนได้ การเตรียมความพร้อมด้านระบบสื่อสารและข่าวกรองก็มีความสำคัญไม่แพ้กันหลายประเทศยุโรปได้ปรับปรุงระบบข่าวกรองภายในและเพิ่มความร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของรัสเซียและเนโตการมีข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำช่วยให้รัฐบาลสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วลดความเสี่ยงจากความเข้าใจผิดและสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรอบด้านการสื่อสารฉุกเฉินแก่ประชาชนก็ถูกปรับปรุงเพื่อให้ประชาชนเข้าใจถึงความเสี่ยงและมาตรการป้องกันที่ควรปฏิบัติการสร้างเครือข่ายสื่อสารที่แข็งแรงช่วยลดความตื่นตระหนกและเพิ่มความมั่นใจในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดสูง ด้านการเมืองและการทูตการเตรียมความพร้อมของหลายประเทศยุโรปมีบทบาทในการสร้างแรงกดดันต่อรัสเซียและเนโตให้มีความรอบคอบในการตัดสินใจการซ้อมรบการปรับตำแหน่งกำลังและการเสริมระบบป้องกันเป็นสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนว่าประเทศในยุโรปพร้อมรับมือทุกสถานการณ์การเคลื่อนไหวเหล่านี้ช่วยสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาคลดโอกาสที่ความขัดแย้งจะบานปลายและสร้างความมั่นใจให้กับประเทศสมาชิกเนโตและประชาชนในพื้นที่ใกล้ชายแดน นอกจากด้านทหารและพลังงานแล้วการเตรียมความพร้อมยังรวมถึงการจัดการทรัพยากรสำคัญและโครงสร้างพื้นฐานที่อาจได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งประเทศยุโรปหลายประเทศเริ่มวางแผนป้องกันความเสียหายต่อโรงไฟฟ้าสะพานถนนและระบบขนส่งเพื่อให้สามารถฟื้นฟูการทำงานได้อย่างรวดเร็วหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินการมีแผนฉุกเฉินและมาตรการป้องกันที่รัดกุมช่วยลดความเสียหายต่อเศรษฐกิจและประชาชนในพื้นที่ การเตรียมความพร้อมด้านกฎหมายและการจัดการภัยพิบัติก็ถือเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์หลายประเทศ การปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับสถานการณ์ฉุกเฉินการจัดตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจและการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ด้านการจัดการภัยพิบัติช่วยให้ประเทศสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้อย่างมีระบบการรวมทุกมิติทั้งทหารการทูตเศรษฐกิจพลังงานและข่าวกรองเข้าด้วยกันทำให้ยุโรปมีความพร้อมเชิงบูรณาการในการรับมือความตึงเครียดระหว่างเนโตและรัสเซีย การเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้านนี้ไม่เพียงป้องกันภัยคุกคามเท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงศักยภาพและความพร้อมของยุโรปให้รัสเซียและเนโตเห็นว่าภูมิภาคมีความเข้มแข็งและไม่สามารถละเลยความมั่นคงของตนด้วยการเสริมกำลังฝึกซ้อมระบบป้องกันภัยการจัดการพลังงานข่าวกรองและการวางแผนทรัพยากรสำคัญทั้งหมดสะท้อนถึงความตั้งใจของประเทศยุโรปที่จะรักษาสมดุลทางยุทธศาสตร์และความมั่นคงในภูมิภาคตะวันออกของยุโรป เมื่อรวมทุกปัจจัยการเตรียมพร้อมของประเทศยุโรปในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่เรื่องชั่วคราวแต่เป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวที่สอดคล้องกับความตึงเครียดระหว่างเนโตและรัสเซียการวางแผนและปรับตัวทั้งในด้านทหารการจัดการพลังงานการสื่อสารข่าวสารและการป้องกันโครงสร้างพื้นฐานทำให้ยุโรปสามารถลดความเสี่ยงจากความขัดแย้งและรักษาความมั่นคงของภูมิภาคอย่างมีประสิทธิภาพ เหตุการณ์ความตึงเครียดระหว่างเนโตและรัสเซียในปี สองพันยี่สิบห้า สร้างความหวาดกลัวถึงความเป็นไปได้ของการปะทะครั้งใหญ่ที่อาจเปลี่ยนเสถียรภาพของยุโรปอย่างสิ้นเชิงความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงชายแดนแต่ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคงของประเทศทั้งในภูมิภาคและระดับโลกการที่เนโตและรัสเซียต่างเสริมกำลังพลปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์และเคลื่อนกำลังทางยุทธศาสตร์อย่างต่อเนื่องทำให้ยุโรปอยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดหลายประเทศเริ่มวางแผนรับมือทั้งในด้านทหารและพลเรือนการฝึกซ้อมรับมือเหตุฉุกเฉินการเตรียมทรัพยากรสำรองและการเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศถือเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ทันที ความเป็นไปได้ของการปะทะครั้งใหญ่ทำให้ประเทศสมาชิกเนโตต้องทบทวนยุทธศาสตร์การปรับกำลังการจัดระบบข่าวกรองและการประเมินความเสี่ยงอย่างละเอียดการเคลื่อนไหวทุกขั้นตอนจึงต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ที่รัสเซียอาจตอบโต้ทันทีและรุนแรง ในมิติทางเศรษฐกิจความตึงเครียดที่เกิดขึ้นส่งผลโดยตรงต่อพลังงานและตลาดการเงินหลายประเทศเนื่องจากรัสเซียเป็นผู้ส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ของยุโรปการปะทะหรือการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์อาจกระทบต่อการขนส่งและการจัดหาพลังงานทำให้ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นและเกิดความไม่แน่นอนในตลาดโลกหลายประเทศต้องเตรียมแผนสำรองด้านพลังงานเช่นการจัดเก็บเชื้อเพลิงสำรองการหาทางเลือกพลังงานทดแทนและการจัดเส้นทางจัดส่งใหม่เพื่อรักษาความมั่นคงด้านพลังงานการเตรียมพร้อมเหล่านี้ไม่เพียงช่วยลดผลกระทบต่อเศรษฐกิจแต่ยังเอ เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่าประเทศสามารถรับมือกับวิกฤตได้ ด้านการเมืองและการทูตเหตุการณ์ความตึงเครียดนี้ทำให้เนโตและประเทศยุโรปต้องสร้างความร่วมมืออย่างเข้มแข็งเพื่อสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาคการเจรจาการแลกเปลี่ยนข่าวกรองและการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ถือเป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งขณะเดียวกันรัสเซียก็ใช้เส้นแดงและการประกาศกำลังทหารเพื่อสร้างแรงกดดันต่อเนโตและประเทศพันธมิตรการเคลื่อนไหวเชิงทูตเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งไม่ได้เป็นเพียงสงครามเชิงกำลังแต่ยังเป็นการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับผล ประโยชน์ทางการเมืองระหว่างประเทศ การเตรียมความพร้อมด้านทหารของยุโรปในช่วงนี้ไม่จำกัดอยู่เพียงการปรับกำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์แต่รวมถึงการฝึกซ้อมการป้องกันเมืองการซ้อมรับมือภัยคุกคามทางอากาศการจัดระบบสื่อสารฉุกเฉินและการวางแผนปฏิบัติการร่วมระหว่างกองทัพของประเทศสมาชิกการเตรียมความพร้อมแบบบูรณาการนี้ช่วยให้ประเทศยุโรปสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนอกจากนี้การเสริมระบบข่าวกรองการตรวจสอบความเคลื่อนไหวของกองกำลังรัสเซียและการแบ่งปันข้อมูลกับพันธมิตรยังเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้การตัดสินใจเชิงยะ ยุทธศาสตร์มีความแม่นยำและลดความเสี่ยงในการเกิดความผิดพลาด ในด้านสังคมความตึงเครียดนี้สร้างแรงกดดันต่อประชาชนทำให้หลายประเทศต้องปรับแผนการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจและลดความตื่นตระหนกการให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับสถานการณ์ความเสี่ยงและมาตรการป้องกันถือเป็นสิ่งสำคัญการสร้างความเข้าใจร่วมกันในระดับประชาชนช่วยเพิ่มความมั่นใจและทำให้ทุกคนสามารถปฏิบัติตามมาตรการฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเตรียมความพร้อมด้านประชาชนจึงถือเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่ครบวงจร ผลกระทบจากความตึงเครียดยังสะท้อนในระดับภูมิภาคและโลกความเป็นไปได้ของการปะทะครั้งใหญ่ทำให้ชาติอื่นๆต้องจับตามองทุกการเคลื่อนไหวการปรับตำแหน่งกำลังการซ้อมรบและการเสริมระบบป้องกันถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าภูมิภาคนี้กำลังอยู่ในสภาวะตึงเครียดสูง การเฝ้าติดตามและการประเมินความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดและการเผชิญหน้าที่อาจลุกลามไปสู่ความขัดแย้งระดับโลก ในมิติทางยุทธศาสตร์การเตรียมความพร้อมของยุโรปในปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวอย่างของการบริหารความเสี่ยงและการสร้างสมดุลอำนาจการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์การฝึกซ้อมกำลังการเสริมระบบป้องกันภัยการจัดการพลังงานและการสร้างความเข้าใจในหมู่ประชาชนทำให้ยุโรปสามารถลดความเสี่ยงจากความขัดแย้งและรักษาเสถียรภาพของภูมิภาคได้การดำเนินการทั้งหมดสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของประเทศในยุโรปที่จะรักษาความมั่นคงความพร้อมและความเข้มแข็งในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดระหว่างเนโตและรัสเซียพุ่งสูงสุดซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญของการวางแผนรับมอ คือความขัดแย้งในยุคสมัยใหม่ ดังนั้นเหตุการณ์ความตึงเครียดระหว่างเนโตและรัสเซียในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงสร้างความหวาดกลัวต่อความเป็นไปได้ของการปะทะครั้งใหญ่ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการเตรียมความพร้อมในทุกมิติ ทั้งทหารการเมืองเศรษฐกิจพลังงาน และสังคมการจัดการสถานการณ์อย่างรอบด้าน และการสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ยุโรปสามารถรักษาเสถียรภาพและความมั่นคงในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ